สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนเนี่ยเข้ามาอยู่ใบแรก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เสียหายนะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนนะคะ อย่างมากๆนะ กับเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะ หรือว่าเรื่องของการเงิน เรื่องสุขภาพ มันมีโอกาสที่จะมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏขึ้น แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะ อาจจะเป็นเดือนที่เรา รู้สึกมีความกังวลใจ อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะหาในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรืออยากจะหาอะไรที่มันดีๆนะ เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่อยากจะเริ่มต้น อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ได้นะ เพียงแต่ว่าไพ่คนถูกแขวนเนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่เข้ามาถ่วงนะ หรือเข้ามาสร้างปัญหา มันก็เป็นหนึ่งใบแหละที่เป็นไพ่เจ้าปัญหานะคะ ฉะนั้นก็ต้องอดทนนะคะ ให้มากหน่อยกับเรื่องของการใช้ชีวิตละกัน แล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถ เรื่องของความเก่ง การเจรจาต่างๆ เรื่องงานนะ เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของผลงาน ความคิดไอเดียนะ รวมถึงนะคะ เรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ถือว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาชีวิตก็จริงนะ แต่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สมองอัจฉริยะนะ คิดหลายอย่างอ่ะ โอ้ย โปรเจกต์โครงการนี่เยอะมากนะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แบบไม่มีทางตันหรอก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีทางออกหรือมีเส้นทางเยอะในช่วงนี้นะคะ แสดงถึงความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคน อดทนค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะ แต่อิทธิพลของไพ่ที่มันเป็นไพ่ร้ายๆเนี่ยนะคะ มันก็ต้องระวังแหละในเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ เรื่องของการค้ำประกัน เรื่องของสุขภาพนะคะ นี้เราก็ต้องไประวัง เรื่องของความรักครอบครัวนะ เราก็ต้องไปปรับด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลในด้านดี นะ หน้าที่จะเข้ามาให้ความคิดนะ ให้โอกาสหรือว่าเข้ามานะคะ สนับสนุนนะกับเรื่องของการทำงานหรือโครงการสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะ แล้วก็อาจจะนำในเรื่องของโชคลาภการเงินมาให้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ส่งผลดีมากๆนะคะ หน้าที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะ หรือเข้ามาเคลื่อนไหวแหละ หรือยังเข้ามาให้โอกาสสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่นะคะ ในตำแหน่งนะคะของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ เดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้นนะ คือเลขที่บ้านเลขที่ร้านสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ หรือคนในบ้านก็เป็นเดือนที่จะมีความสำเร็จนะกับเรื่องของการทำงานหรือการติดต่อธุรกิจด้วยนะคะ ฉันถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ตำแหน่งของญาติพี่น้องต้องระวัง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน ถึงขั้นแบบมีความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปหรือตัดขาดกันเลยนะ ฉะนั้นต้องระวังหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ฉะนั้นต้องไปใส่ใจดูแลนะ อะไรที่มันเป็นปัญหากันให้อภัยกันได้ก็ให้อภัย หรืออาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีนะคะ มาจากญาติพี่น้องด้วยนะคะ อาการเจ็บอาการป่วยแบบนี้ และตำแหน่งของบริวาร จะได้บริวารที่เก่งนะเข้ามาช่วยเหลืองานแต่จะให้บริวารนะคะควบคุมเรื่องของบัญชีหรือการเงินไม่ได้คนที่เกิดวันเสาร์จะต้องลงไปควบคุมหรือดูแลกับเรื่องของการเงินนะคะด้วยตัวเอง อาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเงินลงเงินไม่ครบอ่ะลงบัญชีไม่ครบอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึงหรือทำบัญชีไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ย ในตำแหน่งนะคะของลูกหรือหลานนะคะก็เป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาส่งเสริมดวงนะกับเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่แต่ว่ามันเห็นอิทธิพลของไพ่การหมุนจ่ายไงคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของลูกหรือหลานค่อนข้างมากเหมือนกันนะหรือต้องลงไปช่วยเหลือนะหรือลงไปอุปถัมภ์แหละเรื่องของการเงินฉันอาจจะต้องแบบระวังในเรื่องของปัญหาการใช้จ่ายในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะหรือต้องไปเตือนลูกเตือนหลานน่ะบางคนนี่ไม่ได้ช่วยเหลือเงินลูกหลานหรอกแต่ว่าลูกหลานกำลังจะลงทุนกำลังจะไปทำเรื่องกู้เราก็ต้องแบบให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วก็วางแผนการเงินการลงทุนให้มากหน่อยนะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานส่งผลดีนะเพื่อนจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องงานแล้วก็นะเป็นการร่วมงานกันน่ะที่ประสบความสำเร็จนะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนผิวสองสีนะหรือคนผิวขาวค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะก็กังวลใจเรื่องงานนะมีความคิดที่จะขยายงานนะคะหรืออาจจะหาคนมาช่วยงานก็ได้นะหรือเข้ามาร่วมหุ้นนะทำธุรกิจก็ได้มันก็เหมือนก็ยังมีปัญหาจุกจิกนะคะทำให้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะอาจจะมีเรื่องของอารมณ์แบบไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่หรือบางคนก็เหนื่อยเรื่องงานแหละบางทีงานมันไม่เป็นไปตามที่เราแบบตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกยังไม่ต้องไปกังวลใจอ่ะนะในเรื่องของการทำงานทุกอย่างยังไงก็ยังเกิดโอกาสแล้วก็ให้มองในเรื่องของผลตอบรับอ่ะกับเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะคะยังไงก็ยังคุ้มค่าสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่รวมถึงคุณสุภาพสตรีนั่นแหละอาจจะเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือเข้ามาสนับสนุนดวงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะต้องมองว่านะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะขึ้น2ใบนะก็ถือว่างานอย่างมากนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนนะคะที่ยังมีปัญหากับเรื่องของการทำงานอยู่เพราะไพ่คนฉุกแขวนเนี่ยเป็นตัวแทนของการฝึกฝนอบรมงาน เราก็ต้องอดทนนะแล้วก็เป็นตัวแทนของการปรับเปลี่ยนการยกย้ายด้วยนะหรือเป็นตำแหน่งของการถูกพักงานด้วยนะฉะนั้นปัญหากับเรื่องงานเนี่ยนะคะอาจจะต้องระวังในช่วงต้นเดือนไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเราก็ต้องแบบสร้างผลงานให้มากๆนะคะแล้วก็ต้องแบบกระตือรือร้นน่ะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้เยอะหน่อยส่วนคนที่นะคะเพิ่งไปเริ่มต้นงานในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานก็ต้องอดทนนะคะให้มากนิดนึงมองว่า1เดือนนี่แหละเป็น1เดือนแห่งความ เหนื่อยหน่ายนะถ้าพ้น1เดือนไปแล้วทุกอย่างก็น่าจะส่งผลดีมากขึ้นนะคะรวมถึงนะคะคนที่กำลังจะลงทุนเนี่ยนะคะเราก็ต้องแบบ วางแผนก่อนในช่วงต้นเดือนนะไปลงทุนนะคะในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนก็ได้จะแบบหาช่องทางเพิ่มนะปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความคิดต่างๆเข้ามานะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนั้นเคลื่อนไหวไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แน่นอนนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่คนฉุกแขวนเนี่ยบางคนเป็นหนี้เป็นสินนะคะหรือว่าอาจจะ อยู่ในช่วงที่กำลังแบบต่อเติมบ้านนะคะต่อเติมร้านนะคะ หรือว่าอาจจะยังแบบกำลังผ่อนน่ะคือบางคนผ่อนบ้านผ่อนร้านอยู่นะคะฉันมองว่าในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยนะคะ ถ้าเราผ่อนในเรื่องของบ้านนะคะหรือว่านำเงินมาลงทุนมันยังเกิดประโยชน์นะถือว่าไม่เสียหายแต่เดือนนี้การเงินเนี่ยไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะแล้วก็นะคะต้องระวังนะคะเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงกับเรื่องของการเงินด้วยมันเป็นตัวแทนของกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะการถูกปรับนะคะมีความเสียหายกับเรื่องของการเงินบางคนก็มีปัญหาสุขภาพด้วยนะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยคู่ครองคนรัก ตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะคะหรือแม้แต่นะตำแหน่งของลูกค้าต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการเงินนะคะซึ่งอาจจะนะคะต้องรอบคอบให้มากที่สุดในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะช่วงต้นเดือนให้ระวังละกันพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วถือว่าจะส่งผลดีแล้วก็มองว่าช่วงกลางเดือนไปนะจะเป็นช่วงกลางเดือนที่มีโชคกับเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เลขที่บ้านเลขที่ร้าน เลขที่บัตรประชาชน โทรศัพท์มือถือ นะสามารถนำไปเสี่ยงได้นะคะรวมถึงนะคะ การเงินเนี่ยที่มันติดติดขัดช่วงต้นเดือนมันจะกลับมาเคลื่อนไหวดีนะคะเมื่อเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะก็มองว่ามีโอกาสพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรือคนที่ผ่านการนะคะแต่งงานมาแล้วคนที่มีตำหนิเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักถือว่าคนโสดมีโอกาสที่จะพัฒนาแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนต้องใจเย็นๆพัฒนาศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะบางคนเนี่ยนะคะคำว่าโสดเนี่ยคือผ่านการหย่าร้างมานานนะแล้วก็ไม่กล้าที่จะรักใครนะคะเพราะว่าอาจจะเจ็บมามากนะคะแล้วก็รักไม่ยืนยาวรักไม่คงทนแหละนะฉะนั้นสำหรับคนที่อยู่ในลักษณะแบบนี้ไพ่ความรักมันปรากฏขึ้นฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆอาจจะต้องแบบเริ่มต้นกับเรื่องของการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนานะคะกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยแต่ถ้าเรามองว่าจะมีใครสักคนไหมนะที่จะเข้ามานะเติมเต็มในเรื่องของความรักมีแน่นอนคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่เข้าใจนะคะแล้วก็พยายามแบบอดทนได้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะอดทนได้รอได้ฉะนั้นถ้าคนไหนที่เข้ามานะคะในเรื่องของความรักแล้วเขาแบบสามารถรอเราได้นะคะแล้วก็พยายามแบบ สร้างความสุขให้เราแล้วก็ช่วยเหลือเรานะในเรื่องของเวลาทุกข์ใจนะคะหรือว่าคอยนะคะเป็นห่วงเป็นใยอันนี้ถือว่าจะเป็นความรักที่นะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วมันจะหวานชื่นขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่ หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นรักที่แบบจืดชืดมากๆคือบางคู่อยู่กันด้วยเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์น่ะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ไม่มีแล้วนะฉะนั้นในเรื่องของความรักนี่ต้องไปปรับกันนิดนึงเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องแบบให้โอกาสกันแล้วก็ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้มากหน่อยนะหรือคู่ไหนเนี่ยนะคะที่ไม่ได้มีปัญหาแบบนี้เลยนะคะเราก็ต้องไป ตรวจสอบดูด้วยว่าไอ้ที่ผ่านมานี่เราแบบมีปัญหาชีวิตเยอะมากนะความรักก็แบบกระทบกระทั่งกันตลอดเวลานะคะแล้วเราเคยแบบใส่ใจคู่ครองคนรักหรือเปล่าเราเคยแบบมีเรื่องของการแบบคุยกันไหมปรับความหวานกันบ้างไหมหรือว่ามันผ่านมานานแล้วจนลืมในเรื่องของความหวานชื่นไปแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะต้องกลับมาใส่ใจกันนะคะแล้วก็เริ่มต้นในเรื่องของคู่ชีวิตนะคะอีกครั้งหนึ่งทำให้มีความหวานชื่นทำให้มีความสดชื่นมากขึ้นนะคะจะทำให้เรื่องของความรักเกิดความลงตัวสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะไพ่คนฉุกแขวนนี่คือตัวแทนของโรคประจำตัวที่จะกลับมาเรื้อรัง นะคะแล้วก็เรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดเหงือกปวดฟัน นะคะอาจจะเข้ามาด้วยแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะแล้วก็นะคะการทำงานของไตนะคะอาการปวดกระดูกนะคะไขสันหลังนะฉันต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยแล้วคนไหนที่แบบมีโรคประจำตัวไทรอยด์อันนี้จะต้องแบบดูแลตัวเองให้เยอะนะคะ ถ้ามีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพนะคุณหมอก็จะได้เข้ามาดูแลนะคะอย่างถูกต้องแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะคะจะทำให้ดวงชะตาหรือเรื่องของสุขภาพนะคะมีเรื่องของโอกาสหรือว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยนะในเรื่องของการสร้างกุศลคือมันมีความสบายใจพอมีความสบายใจปุ๊บอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันเสาร์อย่างเดียวสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดญาติพี่น้องนะคะคู่ครองคนรักหรือลูกหลานหรือบริวารนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีนี้ต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะคือบางคนว่างงานอยู่อ่ะก็จะว่างงานนานเลยนะสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้เลยหรือนะคะคนที่ทำงานประจำอยู่ต้องระวังนะมีโอกาสที่จะถูกพักงานหรือถูกปลดนะหรือว่ามีโอกาสที่จะถูกสั่งยกย้ายนะหรืออาจจะมีเรื่องของการทำงานที่เกิดความผิดพลาดนะคะแล้วก็นะคะกระทบกับเรื่องของหน้าที่หรือความก้าวหน้าด้วยแต่ถ้าทำงานหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นแพทย์ เป็นพยาบาลอันนี้มองว่ายังถูกโฉลกนะถือว่าเป็นอาชีพที่ต้องดูแลคนเจ็บคนป่วยแต่ถ้าไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะคะต้องรอบคอบหรือใส่ใจกับเรื่องงานให้มากหน่อยการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะคือเก็บเงินไม่อยู่เลยนะคะแล้วหนี้สินเยอะนะเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะเรื่องของความรักก็ไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่ก็มันเป็นไพ่การแบบ ห่างกัน บอกลากันเลิกกันอ่ะการสั่งลากันอ่ะนะคะหรือว่าความสัมพันธ์มันไปกันไม่รอดอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ต้องไปปรับสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะคะอาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็ไปทำบุญนะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุนะคะ24 ปีถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อถือว่าถูกโฉลกแต่ยังต้องรอบคอบกับเรื่องของเอกสารด้านการทำงานด้วยคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้งานอาจจะยุ่งๆนะคะฉะนั้นยังต้องระวังเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องแบบใส่ใจสร้างผลงานแล้วก็เอกสารก็ต้องทำให้ละเอียดส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้การเงินยังเข้ามาแต่ว่านะยังเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายเงินอยู่นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินคือบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าการเงินดีนะแต่ว่า ไปกู้เข้ามาลงทุนไงนะคะหรือว่าถ้าเราแบบฐานะดีอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็เดือนนี้อาจจะมีคนมาขอยืมเงินด้วยนะซึ่งต้องระวังด้วยคือเราต้องดูเรื่องของรายได้หรือค่าใช้จ่ายของเราด้วยว่าเดือนนึงเราใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะถึงจะพอให้เขายืมอ่ะอันนี้ก็คือการเงินมันยังมีหนี้มีสินอยู่แล้วยังมีคนมายืมอีกนะก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะแต่ถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังทำเรื่องกู้เงินนะคะถือว่ายังจะมีข่าวดีค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะแต่ยังต้องพัฒนากันไปก่อนเพราะรักยังไม่ลงตัวหรือบางคนนี่คบมากกว่า1คนเลยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักนะคะก็จะมีปัญหากันเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์อันนี้ให้ไปปรับกันคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 25-26 ปีเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นงานหรือฝึกฝนอบรมงานนะหรือบางคนนะคะก็มีความรู้สึกว่าไอ้การทำงานในช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะย้ายงานใจเย็นๆนะคะให้อดทนไปก่อนรอดูสถานการณ์ไปก่อนในช่วงนี้คือ ถ้าสามารถหางานใหม่ที่มันตอบโจทย์ได้ ให้ย้ายหรือเปลี่ยนงานได้เลยแต่ถ้ายังหางานใหม่ไม่ได้ต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนในช่วงปลายเดือนหรือว่าในช่วงกุมภาพันธ์ปี 67 จะส่งผลดีกว่ารวมถึงคนไหนเนี่ยนะคะกำลังนะคะรอในเรื่องของการยกย้ายนะคะมีโอกาสที่จะได้ยกย้ายนะคะถ้าเดือนนี้หรือปีนี้ได้ย้ายก็ย้ายเลยแต่ถ้าไม่ได้ย้ายก็จะเป็นช่วงปี 67 นะคะซึ่งมีโอกาสที่จะมีการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะบางคนเนี่ยนะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้แต่กำลังอยู่ในช่วงที่นะกำลังเริ่มต้นธุรกิจทำร้านอยู่ร้านยังไม่เสร็จสักทีอันนี้ก็ใจเย็นๆละกันส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่เรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ความรักยังไม่ลงตัวนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากอันนี้ให้ไปปรับนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงอายุ 27-28 ปีนี้ดวงเด่นทั้งเรื่องงานการเงินนะและเรื่องของความรักนี่คนโสดมีเสน่ห์นะคะแต่คนโสดยังไม่ต้องการผูกมัดหรือคนที่เข้ามาคุยก็ยังไม่ต้องการผูกมัดนะคะอยากจะคบหาไปเรื่อยๆนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะถ้ามีปัญหากันจะกลับมาคืนดีกันได้นะหรือยังเป็นความรักนะที่ส่งผลในด้านดีนะคะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเดินเรื่องจะเดินทางไพ่เดินทางขึ้นแล้วหรือกำลังทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือที่ดินนะคะก็จะมีข่าวดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีนี้ส่งผลดีกับเรื่องงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบบรรจุการถูกโปรโมทนะคะหรือการถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเกิดขึ้นการเงินรายได้ดีนะแล้วก็เป็นเดือนที่จะมีโชคการเงินถ้ามีโชคนะคะก็จะมีโชคลาภหรืออาจจะมีเรื่องของการเงินโบนัสนะคะหรือว่ามีเรื่องของการถูกขึ้นเงินเดือนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดเด่น ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 30-33 ปี ดวงเด่นเรื่องงานค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วดวงมีคนอุปถัมภ์นะ การเงินรายได้ดีเลยมีสภาพคล่องนะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายนะ ก็เกิดกำไรนะ หรือเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินก็มีมูลค่านะคะหรืออาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะ เข้ามาสนับสนุนด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่เด่นนะคะ มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นเพื่อนกันน่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องธุรกิจมากกว่า แต่ถ้าถามว่า ถ้าจะคบกับคนเนี้ยถือว่าดีไหมก็ดีนะคะ ก็เป็นคนแบบนิสัยเหมือนกันเลยอะเรื่องเงินเรื่องธุรกิจนะก็อุปถัมภ์กันได้ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ส่งเสริมกันด้วยเรื่องของการเงินนะเรื่องธุรกิจ แต่ต้องเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 34-36 ปี ดวงเด่นเรื่องงานค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ การเงินก็โดดเด่นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรัก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ยังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ 37-39 ปี เดือนนี้การทำงานหรือการประสานงานอาจจะติดขัด หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกิดความล่าช้าบ้างนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบลงไปนะควบคุมกับเรื่องของการทำงานหรือต้องเตรียมเอกสารกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้พร้อมนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะรายได้มาจากงานแต่จะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารก็ได้ หรือเป็นช่วงที่เราแบบมีการโฆษณาหรือมีการประชาสัมพันธ์กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือดวงอ่ะมันยังมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงนะจากคนใกล้ชิดอยู่นะคะฉะนั้นยังต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดต้องระวังจะไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะฉะนั้นอ่ะ คือคนโสดต้องมองว่าไม่ได้รักหรอกแต่อยากแย่งไงนะคะฉะนั้น อย่าไปรักคนที่มีเจ้าของ หรืออย่าไปแย่งของของใครนะไม่เกิดประโยชน์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาในความรักก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจกัน อันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 40 ปีนะคะ ถือว่าการทำงานยังส่งผลดีอ่ะ มันจะมีเรื่องของธุรกิจด้านสื่อออนไลน์เข้ามา หรือการพูดคุยสื่อสาร หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง หรือการขนส่งเนี่ย หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ดีมีสภาพคล่อง แต่เป็นคนใช้จ่ายมากนะ ฉะนั้นต้องควบคุมการเงินนิดนึง เรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นนะ จะมีเสน่ห์มากๆเลย มีคนมาคุยไม่ได้หยุดเลยนะ ไม่ได้พักเลยนะ แต่ว่ายังไม่ใช่รักแท้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เดือนนี้ถือว่าความรักยังหวานชื่นนะคะ แต่นะคะต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41-43 ปีนี้ดวงเด่นเรื่องงาน การเงิน แล้วก็คนโสดเนี่ยนะคะ ถือว่ามีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นความรักที่ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่นะหรือสามีภรรยาความรักถือว่ายังปรับกันได้นะ ยังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะ หรือเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะมีข่าวดีในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 44-46 ปีดวงเด่นเรื่องงาน แล้วก็เรื่องของการเงินจะมีโชคลาภนะคะหรือการลงทุนก็เกิดกำไรนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของโชคลาภการเงินต่างๆเกิดขึ้นนะหรือส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็ถือว่าเด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็เป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 47-49 ปีนะคะดวงเด่นเหมือนกันค่ะเรื่องงานการเงินนะส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับละกันแต่ว่าเดือนนี้จะเด่นเรื่องเงินมากๆแล้วก็ครูสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะเข้ามาทำให้ธุรกิจหรือเรื่องของการเงินนะคะเติบโตมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะถือว่าการทำงานนะคะก็มีความมั่นคงนะคะแล้วก็ยังส่งผลดีนะอาจจะมีผลงานที่โดดเด่นอาจจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะคะแล้วก็มีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นด้วยคือการเงินก้อนโตจะเข้ามาส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะก็ยังเป็นครอบครัวที่มีเรื่องของความสุขหรือมีความมั่นคงเกิดขึ้นแต่อยากให้หาเวลานะคะไปเที่ยวหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศกับคนในครอบครัวบ้างนะความรักก็จะลงตัวมากขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53 ถึง 56 ปีเดือนนี้แบบเหนื่อยกับเรื่องงานค่อนข้างหงุดหงิดนะกับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการประสานงานนะคะหรือว่าการทำธุรกิจหรือการขยายเนี่ยหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยจะเข้ามานะคะทำให้การทำงานหรือผลตอบรับนะคะยังไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะนี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะมองว่ายังไงงานก็ยังส่งผลดีนะหรือต้องใช้เวลามากขึ้นนะคะส่วนการเงินนี่รายได้มาจากงานแต่จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นนะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้านการเงินด้วยนะคะหรือปัญหาด้านเอกสารเนี่ยต้องระวังส่วนเรื่องของความรักต้องไปปรับกันสุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 57 นะคะถึง 60 ปีนะคะถือว่าการทำงานยังส่งผลดีนะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางนะคะไปติดต่อธุรกิจก็ได้หรือไปท่องเที่ยวก็ได้นะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีคนมาชื่นชมชื่นชอบเข้ามาติดตามถือว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆยังมีการเคลื่อนไหวที่เกิดโอกาสหรือเพิ่มช่องทางให้นะส่วนเรื่องของการเงินเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยฉันต้องควบคุมนิดนึงนะคะก็จะเป็นเดือนที่เราจะไปเที่ยวไงมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแล้วก็ต้องระวังหน่อยนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการเดินทางไปฮันนีมูนไปเติมความหวานให้กันคือ 57-60 ปีต้องเติมความหวานละอันนี้มองว่าไม่เสียหายแต่ถ้าเดือนนี้เงียบๆไม่มีเรื่องของแบบ คำหวานคำชมไม่มีเรื่องของการแบบชวนออกไปกินข้าวไปดินเนอร์หรือว่าไปเที่ยวอะไรกันอย่างเงี้ย ต้องระวังค่ะเพราะอาจจะมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นนะคะหรือมีคนเข้ามาติดพันคู่ครองคนรัก คนที่เกิดในช่วงอายุ 61-63 ปีนี่เด่นเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักแล้วก็ลูกหรือคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเข้ามานำความสุขให้คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64-66 ปีเดือนนี้ค่อนข้างเครียดกับเรื่องงานนะมีปัญหาให้ต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการแก้ไขหรือการทะเลาะวิวาทนะอาจจะเกิดขึ้นด้วยฉะนั้นต้องใจเย็นอย่าใจร้อนนะคะเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่การเงินยังมั่นคงนะแต่ว่ายังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินคือถ้ามีความคิดที่จะลงทุนเก็บเงินก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีคนมาหยิบยืมเงินควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องไปปรับกันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ สุขภาพร่างกายก็หัวใจความดัน แล้วก็อาการปวดกระดูกต้นคอค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67-69 ปี เดือนนี้จะมีปัญหานะ ฉะนั้นต้องระวังเหมือนกัน แต่ถือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้นะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่แหละ เดือนนี้ก็อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่ในช่วงเดือนที่ ทำกายภาพบำบัด อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดร่างกายเนี่ยนะ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างแหละ ต้องอดทนอย่างเดียวเลยนะ แต่จะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ ส่วนการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ ฉะนั้นยังต้องระวัง เรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ต้องรอบคอบ สุขภาพร่างกายนะคะ ก็จะมีปัญหาค่อนข้างมาก อุบัติเหตุการผ่าตัดนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 70-72 ปีนี่ไพ่งานยังขึ้นอยู่เลยนะ ยังทำงานอยู่เลย อาจจะมีเรื่องของการไปประมูลงานนะคะ หรือไปพูดคุยติดต่อธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะอ่ะ โอ้โห เป็นเดือนที่กระตือรือร้นเนี่ยกับเรื่องงานมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นถือว่างานยังเด่นนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินรายได้ยังมาจากงานนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายยังต้องรอบคอบนิดนึง คืองานมันได้เงินอยู่แล้วล่ะ แต่เวลาทำมันลงทุนเยอะ มันจะบานออกไปอ่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องไปปรับนะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุนะคะ 73-76 ปีดวงเด่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องของการทำงาน หรือว่าลูกหลานเนี่ยอาจจะมีความสำเร็จด้านการเรียนการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น หรือคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นเหมือนกัน การเงินก็ดีค่ะ เรื่องของความรักของคนในครอบครัวก็เป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ 77-80 ปีเนี่ยไพ่งานยังขึ้นนะ ยังเป็นเดือนที่แบบยังลงไปดูแลงาน ยังลงไปควบคุมในเรื่องของธุรกิจอยู่เลยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรับผิดชอบอาจจะค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่ายังไงมันก็ยังเป็นเรื่องของโอกาสที่ดีแหละ ฉะนั้นงานก็ยังถือว่าดี แล้วก็ลูกอาจจะเข้ามานะคะ สืบทอดกิจการก็ได้นะคะ คือเตรียมงานให้ลูกไง ถ่ายทอดกิจการให้ลูกเดือนนี้นะ ฉะนั้นก็ถือว่าหน้าที่จะยังส่งผลดีกับเรื่องงานนะ เรื่องของการเงินอยู่ แต่เรื่องของสุขภาพอยากให้ไประวังนิดนึงนะ เพราะอาการปวดกระดูกนะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ก็ขึ้นต้นด้วยไพ่แบบคนฉุกแขวนเนี่ย คือถ้าเกิดคนไหนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่ว่างงานมาตลอดเลย ไพ่คนฉุกแขวนคือไพ่ที่เกิดประโยชน์ เดือนนี้คุณจะมีโอกาสเริ่มต้นงานนะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีกับคนที่ว่างงานนะ ว่างงานเดือนนี้อยู่เฉยมีโอกาสการทำงานเข้ามานะคะ แล้วก็แบบได้ใช้ทักษะได้ใช้ไอเดียนะ มีช่องทางให้เราเคลื่อนไหวเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานประจำอ่ะ เป็นคนที่อยู่ในองค์กรนี้มานาน คือลักษณะของไพ่คนฉุกแขวนเนี่ยเป็นคนรักองค์กร ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกนะ แต่ทำงานมานานมาก ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนเท่าที่ควรนะ รู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้ใจเหลือเกิน นะคะ เดือนนี้นะคะถ้าผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเข้ามาให้โอกาส นะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่ผู้ใหญ่เข้ามาให้โครงการก็ได้หรือให้เราได้แสดงความสามารถหรือนะอาจจะต้องเข้าไปขอนะคะในเรื่องของการแสดงความสามารถนะคะหรือขอให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสสักครั้งหนึ่งอ่ะนะจะทำให้เราเติบโตนะจะอยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะแล้วก็ให้เวลามันเคลื่อนไหวไปอันนี้ความสามารถเราจะลดลงเรื่อยๆนะรวมถึงนะคะ คนไหนที่เหมือนกับเรามีโครงการ ยื่นไปแล้วไม่เคยผ่านเลยอ่ะ เสนอไปไม่เคยผ่านเลยเดือนนี้ไปยื่นใหม่นะน่าที่จะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นก็ถือว่ามันยังมีไพ่เสียหายก็จริงอ่ะแต่มันเคลื่อนไหวไปสู่ตำแหน่งของไพ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไงฉันก็มองว่าอะไรก็ตามมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วส่งผลดีไหมส่งผลดีมากขึ้น นะคะ แต่ถ้าคนไหนถ้ามีความคิดที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำงานที่นี่มานานแล้วแล้วเราเป็นคนรักองค์กรเราไม่อยากเปลี่ยนเราเลยอยากอยู่ที่นี่จนเกษียณแต่ว่างานมันก็เหนื่อยเหลือเกินนะมันซ้ำซากจำเจจะเปลี่ยนงานดีหรือเปล่า เปลี่ยนดีค่ะนะคะฉะนั้นถ้าในช่วงปีนี้ เรายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนนะคะเราก็ไปเปลี่ยนช่วงปีหน้านะคะมันก็จะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ